สวัสดีวันนี้มาแต่เช้า ก็กำลังฝึกทำสกี ฝึกทำสกีที่ครูซันไรสอนเนาะจริงๆเมื่อวานนี้ก็สกีไปแล้วสกีมาหลายวันแล้วด้วยแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราเรียกมันว่าสกี คือครูเนี่ย ทุกๆครั้งเลยตั้งแต่อดีตมาแล้วในการที่ครูจะเปลี่ยนแปลงชีวิตมาได้เนี่ยคือครูจะ ต้องไปออกกำลังกาย การที่แบบ โอ้ครูจำได้เลยสมัยก่อนตอนนั้นที่ครูเคยเล่าเอาไว้อะเนาะว่า ตอนนั้นทำทำธุรกิจร้านอาหารเนาะ แล้วก็เกิดวิกฤตที่ไม่มีแม้กระทั่ง ที่จะอยู่แล้วอะตอนนั้นเข้าไปอยู่ นอนในร้านของตัวเองแล้วก็ไม่มีห้องน้ำ ไม่มี ไม่มี นอนก็นอนอยู่หลังบาร์หลังบาร์ในร้านอาหารร้านของตัวเองเนี่ยในวันนั้นอะแต่เราก็ไม่หยุดที่เราจะ รู้สึกว่าสถานการณ์หรือเหตุการณ์รอบๆตัวมันเป็นการทำให้เราอะไปต่อไม่ได้ ครูก็จะแบบ มองเห็นโอกาสว่าเฮ้ยกูจะไปต่อยังไง คือจะเป็นคนแบบนั้นเลย จะเป็นคนที่แบบสามารถที่จะมองเห็นโอกาสว่าไม่ได้เป็นโอกาสที่เราจะไปเอารัดเอาเปรียบใครนะแต่เป็นโอกาสที่แบบ เฮ้ยเราจะไปต่อยังไงเราจะพาตัวเราเองไปข้างหน้ายังไง แล้วในวันนั้นครูก็เลยไปจอยลงยิม ไปจอยลงยิม แล้วก็ได้ไปใช้แบบห้องอาบน้ำอย่างดี ใช่ไหมแล้วก็มีไดร์เป่าผมเป่าผมอะไรด้วยตอนนั้นยังมีผมอยู่ โอเคไหม นี่แหละคือการที่เราสามารถที่จะไปต่อแล้วก็พาชีวิตเราไปต่อได้ โดยที่เราไม่ยืนอยู่ในความถูกต้องไม่ได้ไปเอาเอารัดเอาเปรียบใครเนาะ อ่า เสร็จคืนแรงคืนแรงตลอด และเนี่ยคือคือการที่ครูพาตัวเองขึ้นสู่สกีทางอารมณ์ก็คือขับขยับเขยื้อนร่างกายการที่เรา เพิ่ม speed ความเร็วแล้วก็กระตุ้นตัวเองให้ตัวเองเนี่ยได้สามารถที่จะ active เป็นคนที่ active เป็นคนที่กระฉับกระเฉงเป็นคนที่แบบสามารถที่จะทะลุเป้าได้แบบทุกๆอย่างเลยคือเราสามารถที่จะ มีความชัดเจนในสิ่งที่เราจะเอาโฟกัสเป้าหมาย ทุกอย่างต้องอยู่บน บนจุดที่ถูกต้องมาก่อนถูกใจนะไม่ใช่เราจะอยากไปอยากมีอยากได้อะไรกับสิ่งที่มันไม่ใช่ของเราโอเคไหมถ้าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่มัน available แบบมันเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะ โฟกัสแล้วลงมือทำแล้วมันสามารถเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนเราได้เราก็เริ่มมองเห็นทุกอย่างมันจะมองเห็น เป็นภาพก่อนว่าโอเคประมาณนี้ ยกตัวอย่างเอาพูดง่ายๆยกตัวอย่างอย่างเช่น เรามีบ้านแล้วบ้านเราไม่มีม่านแดดส่อง แดดมันส่อง เราก็คิดว่าเราปรารถนาม่านแล้วม่านนั้นน่าจะเป็นม่านแบบไหน เราก็เคยเห็นตาม นิตยสารเคยเห็นในตามที่มันมาตาม ที่เขายิงแอดมาหาเราอ่ะพอเราไปเปิดดูม่านนิดๆหน่อยๆม่านก็จะมาเยอะการตกแต่งบ้านก็จะมาเยอะ ก็จะมีม่าน มาให้เราเลือกเยอะมาก ไอ้ตรงที่ยึดม่านน่ะเราต้องการให้จะเป็นแบบเส้นเชือกหรือว่าเราต้องการที่จะเอาแบบเป็นตุ่มๆจะเป็นเหล็กหรือจะเป็นไม้ก็แล้วแต่ เราก็จะเห็นภาพ เราจะเห็นภาพมัน เราจะให้มันเป็นแบบเป็นเชือก แบบนี้ก็ดีเหมือนกันอย่างในห้องเนี้ย แต่ว่าระยะทางในการใช้งานมันอาจจะมีแตกต่างกันสวัสดีพี่เดือน ระยะทางในการใช้งาน มันอาจจะมีแตกต่างกัน โปรแกรมที่ครูทำโปรแกรมนี้นะโปรแกรมจิตสูตรเด็ดเรียกความมั่งคั่งให้มีความสุขฉับพลันในหัวใจนะขึ้นแรงทุกอันครูบอกได้เลยว่าว่าครูจ่ายนะค่าเน็ต แล้ววันนี้ครูไม่ได้ใส่ขาตั้งกล้องนะหุ่นของครูก็จะดูดี <laughs> ดูดีเป็นพิเศษโอเคไหมอย่าไปโฟกัสมันโฟกัสที่เนื้อหาที่ครูตั้งใจให้ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ขณะนี้ครูกำลังขยับเขยื้อนร่างกายและกำลังฝึกขี่สกีทางอารมณ์ซึ่งจริงๆแล้วครูขี่มาตลอดชีวิตอยู่แล้วพอทุกครั้งที่ครู ต้องการไปต่อครูก็ออกกำลังกายอยู่แล้วแต่เราจะไม่ทำให้การออกกำลังกายนั้นน่ะ เดี๋ยวยังพูดเรื่องม่านไม่จบเลยเนาะ ยังพูดเรื่องม่านไม่จบ กลับไปที่กลับที่เรื่องม่านก่อนได้ไหม เออขออนุญาตกลับที่เรื่องม่านก่อนนะ มันจะเห็นภาพจินตนาการเกี่ยวกับ ว่าเราต้องการม่านแบบไหน แล้วการลงมือทำของเราหลังจากนั้นน่ะมันจะมีภาพในหัวว่าเราปรารถนาม่าน เช้ากลางวันเย็นเนี่ยเรา มันเป็นสิ่งที่จำเป็นกับเรามากเพราะแดดมันส่องเข้ามาในห้องนอน แล้วเรานอนแบบโล่งโจ้ง มันเป็นที่ที่เรา ควรที่จะมีที่ปกปิดอะไรบ้างอะ โอเคไหมถึงมันจะแบบอะไรก็แล้วแต่แต่ก็คือ มันควรที่จะมีม่านโอเคไหมเพราะฉะนั้นจะเป็นม่านกี่ชั้นจะเป็นม่านแบบมี โปร่งๆสีขาวชั้นหนึ่งแล้วก็มีม่านทึบแสงข้างนอกชั้นหนึ่งก็ได้ เราเลือกสีเลือกแบบเลือกลายเลือกขนาดผ้าถ้าเกิดว่าเรา นึกไม่ออกเราไป เริ่มทำเซอร์เวย์เข้าไปตามสถานที่ต่างๆเมื่อวานครูก็ไปที่อีเกียมาเนาะ แล้วครูก็ไปดูว่าเออมันมีอะไรให้เราเลือกมากก็ได้ความรู้เกี่ยวกับว่าเรื่องม่านมากขึ้น จริงๆเราแค่ จ้างผู้เชี่ยวชาญมาปุ๊บแล้วเราก็เอาแบบมาให้เลือกเขาก็ทำให้เราเสร็จแล้วแป๊บเดียว แต่ทีนี้ถ้าเราอยากที่จะ เลือกเอง แล้วก็เราคิดว่า งบประมาณที่เขาเสนอมามันสูงเวอร์วังเกินไปห้าหมื่นหกหมื่นอ่ะ เราสามารถที่จะลดลงมาเหลือไม่เกินห้าพันอย่างเงี้ยเราก็ตั้งเป้าตั้งงบได้ว่าโอเค ม่านที่เราจะมีเนี่ยมันสวย และเลิศ แล้วก็ดูแพง ในในวงเงินที่น้อยกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มเอาแบบนี้แหละ พอเราเริ่มมองหาเราก็จะมองเห็นวันนี้เรายังไม่ได้พรุ่งนี้ เดี๋ยวมันก็จะมาอีกไง แล้วเราก็มาดูว่าเรามีปัญหาอะไรที่เรายังไม่ได้ม่านนี้มาอ่ะหนึ่งถ้าเรายังไม่มีงบประมาณเราก็ไปสร้างรายได้เพิ่ม ไปทำงานเพิ่ม แล้วเราตั้งเป้าดิว่าเราจะเอาม่านนี้ มันต้องใช้กี่วันมันถึงจะได้ มันมีไม่มีไม่ได้ แต่ถ้ามันจำเป็นกับชีวิตเราเราก็จะต้องมีไง พอเราเริ่มที่จะสกีอารมณ์ใช่ไหมแล้วก็ขยับเขยื้อนร่างกายมันจะทำให้ เลือดลมสูบฉีดเอนโดฟินสูบฉีด เอนโดฟินคือสารแห่งความสุขเนี่ยมันสูบฉีด แล้วเราจะแบบกระตุ้นร่างกายเราให้เราไม่แบบฉ่ำแฉะ อืมให้เราแบบมีพลังในการที่เราจะแบบพิชิตทุกเป้าหมายของเราได้แบบง่ายๆสบายๆเลยเออเป็นไง มาแต่เช้าเลยนะคะก็ขอบคุณมากสำหรับใครที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมใครที่จะเข้ามาฟังตรงนี้ก็หวังว่าคลิปนี้ดีและจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ มาแค่นี้แหละ ไปแล้ว